สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พามารีวิวร้านอาหารนะคะ อยู่ที่แกรนด์แคนยอนนะคะ ร้านอาหารชื่อ Canyon View นะคะ บรรยากาศสุดฟินนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ทั่วโลกแวะมาเที่ยวกับป้าแบมนะคะ พากินพาเที่ยวแคนยอนวิวนะคะ พอดีโชคดีน้าเขยกับน้าสาวนะคะ พามากินอาหารนะคะ ตอนที่ไปก็5 โมงกว่านะคะ5 โมงเย็นนะคะ เห็นวิวสวยพระอาทิตย์ตกดินนะคะ มุมมองสวยงามธรรมชาติลมเย็นพัดสบายเลยนะคะ แวะมานะคะ เป็นอีกที่สถานที่หนึ่งที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เย็นสบายนะคะ เห็นวิวแคนยอนแกรนด์แคนยอนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าจะสะดวกก็เข้าไปข้างในของแกรนด์แคนยอนก็ได้นะคะ อันนี้เรามาทานอาหารแล้วก็มาชมวิวนะคะ ที่แกรนด์แคนยอนวิวนะคะ ที่แคนยอนวิว
อันนี้เป็นภาพตอนขากลับนะคะ ฝนกำลังมา เมฆฝนกำลังตกนะคะ ก็เลยกลับประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะ นั่งประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณของร้านอาหารนะคะ พื้นที่ 4 ไร่นะคะ ตอนนี้ก็ประกาศขายอยู่นะคะ ท่านใดสนใจก็มาติดต่อได้นะคะ ที่ร้านอาหารนะคะ มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งพื้นที่ มีบ้านนะคะ แคนยอนวิวนะคะ บรรยากาศสุดฟินนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ติดกับแกรนด์แคนยอนนะคะ แกรนด์แคนยอน พื้นที่กว้างขวางนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าไปก็ไปช่วงเย็นๆนะคะ แนะนำก็ช่วงเย็นๆไปทานอาหารกันนะคะ ไม่งั้นก็เป็นช่วงเช้านะคะ ถ้าเป็นช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนี่ก็รับประทานอาหารก็ได้นะคะ แต่อากาศจะร้อนนะคะ อากาศจะร้อนหน่อยนะคะ แต่ช่วงเย็นๆเนี่ยอากาศดีมากเลยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแบมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แวะมาเที่ยว แวะมาทาน แวะมากินกันนะคะ พาเที่ยวพากินนะคะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ อันนี้ก็อยู่หางดงนะคะ ทางดงถนนเขาตัดใหม่ไปได้ เร็วมากเลยนะคะถนนกว้างขวางนะคะ รวดเร็วนะคะเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะคะ เป็นเมืองการท่องเที่ยวนะคะ แวะมาเที่ยวกันนะคะแกรนด์แคนยอน ทานอาหารที่แคนยอนวิวนะคะ